นะครับผมนะฮะก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมรบกวนช่วยกด Subscribe Channel X OM SKR กันด้วยนะ Channel นี้ก็ทำเกี่ยวกับ การสร้างเซิร์ฟ Minecraft PE นั่นเองนะเป็นการสร้างแบบฟรีๆนั่นเองใครสนใจก็สามารถเข้ามาดู Channel นี้ได้เลยนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมนะฮะเอานะครับผมนะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมในวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะซึ่งในวันนี้ผมจะมาแจกนะครับผมเป็นตัวเกมของ 1.0 นะในเวอร์ชันเต็มนะครับผมนะของจริงของแท้แน่นอนเลยนะฮะก็สำหรับการอัปเดตของมันนะครับผมนะคือเจ้านี่นะไม่ใช่นี่ผมเข้าผิดนะอย่าสนใจนะเป็น story นั่นเองนะฮะเป็นเรื่องของเจ้าวันคริสต์มาสนั่นเองนะฮะหรือว่าอะไรต่างๆนานานะครับผมนะฮะก็นี่คือแบบว่า Texture Pack นะครับผมนะฮะเราไปดูตรง map กันดีกว่านะ map ตรงนี้ที่ผมเคยสอน เขาเรียกว่า map ลับนั่นเองนะซึ่งมันก็มาแล้วนะครับผมแต่เราต้องซื้อนั่นเองนะแต่ผมคาดว่ามันจะมีตัวเกมปลดล็อกนะครับผมนะฮะมันต้องมีแน่นอนอ่ะแล้วก็ที่เพิ่มเข้ามาคือเจ้าเสียงนี่นั่นเองนะครับผมนะสำหรับใครที่อยากเล่นเกม Minecraft นะฮะแล้วให้อยากมันมีเสียงเพลงแบบเหมือนคอมนะครับผมนะไม่รู้ว่าเหมือนคอมหรือเปล่านะเราต้องโหลดอีก78เมกนั่นเองนะครับผมนะแต่ผมไม่ขอโหลดก็แล้วกันนะเดี๋ยว channel อื่นเขาอาจจะรีวิวด้วยนะแต่ผมไม่ขอรีวิวตัวนี้ก็แล้วกันนะซึ่งมันเป็นยังไงเดี๋ยวท่านผู้ชมก็ต้องไปลองเองนะมัน spoil ไม่ดีนะครับผมนะไม่ใช่อะไรแค่กูขี้เกียจโหลดนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะผมแค่มาแจกเฉยๆนะก็บ๊ายบายครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็สำหรับลิงก์โหลดก็อยู่ใต้คลิปเลยนะฮะบ๊ายบายครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะฮะบาย
สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe หรือว่ากด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผม